สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับกับ map DOORS นะครับแต่ว่า DOORS ที่เรามาอยู่เนี่ยไม่ใช่เวอร์ชั่นปกตินะครับแต่เป็นเวอร์ชั่นบัตแบดนะครับผมซึ่งผมมีชื่อเล่นให้กับไอ้ map นี้นะครับว่า DOORS งานรีบนะครับคือทุกอย่างในตัว map เนี้ยคือเหมือน DOORS เวอร์ชั่นปกติเลยนะครับแต่ต่างกันตรงที่พวกโมเดลแล้วก็ภาพกราฟิกครับผมที่เป็นแบบเหมือนรีบทำจริงๆนะครับก็ดูง่ายๆก็อย่างเช่นไอ้โคมไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นโซฟาแล้วก็เตาผิง หรือจะเป็นตัวล็อบบี้ทั้งหมดเลยนะครับคือเวอร์ชัน original คือมันจะกว้างกว่านี้อีกนะแต่นี่เป็นเวอร์ชันงานรีบไงมันก็เลยหดลงนะลิฟต์ก็มีแค่สองลิฟต์ด้วยแบบเนี้ยผมเห็นมันน่าสนใจดีนะครับแล้วก็คนเล่นนี่ก็อยู่ประมาณหลักพัน up นะครับก็เลยคิดว่าจะมาอัดให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูกันนะครับเอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลย เออผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้ผมเองก็เล่นแบบนี้ไปละคือทุกอย่างก็โอเคนะแต่ผมค่อนข้างที่จะเพลียกับ ภาพ โมเดล คือผมเพลียแค่ภาพแล้วก็โมเดลกราฟิกต่างๆอ่ะ เออแล้วก็เพลียเรื่องห้องด้วยอ่ะ เนี่ย มันจะเป็นประตูแบบเนี้ย แล้วห้องแต่ละห้องนี่คือ แคบมากๆเลยอ่ะ แล้วแทบจะทุกห้องคือมันจะ เหมือนกันหมดอ่ะแต่บางห้องก็อาจจะเพิ่มของตกแต่งมาเล็กน้อยอะส่วนประตูห้องนี่คือก็ไม่มีหมายเลขบอกด้วยนะว่าเราเออมาบานที่เท่าไหร่แล้ว เราน่าจะต้องนับเอาเองอะตรงนี้มีตู้เอ๊ะเดี๋ยว ลูกตา โอเค เหมือนจะเป็นสัญญาณบอกนะว่าเราจะเจอซิกนะแต่ลูกตานี่ผมก็เพี้ยมาก เหมือนเป็นภาพ พี เอ็น จี มาแปะ โอ้โหแล้วห้องนี้ มาเพียบเลย ตรงนี้ นั่นไง นี่ไงซิกมาละ ซิกนี่คือโอ้โห texture โมเดลอะไรเนี่ยมันเหมือนก้อนอิฐยังไงไม่รู้อะ เนี่ย โคตรเหมือนก้อนอิฐอะตรงนี้ครับที่เราจะต้องเอาชนะซิกนั่นไง <laughs> หล่นลงไปละ ถ้าเป็นเวอร์ชัน original นี่คือเราแค่ปิดประตูนะครับไม่ให้เขาเข้ามาห้องเท่าไหร่แล้ววะ แล้วนี่อะไรอะ ไฟแช็กเหรอ โอ้โหไฟแช็กงานรีบ ใช้ได้จริงด้วย เฮ้ยไฟกระพริบ แปลว่ารัชต้องมา นั่นไง โอ้โหแล้วมาไวมาก เอ่อผมว่าประตูนี้เราน่าจะเจอไอ้ Figure แน่นอนอะเพราะว่ามันมีสองบานแบบเนี้ย เออนี่ไงใช่โอ้โหแล้วลองดู Figure ดิครับ เดินนี่คือแบบตัวแข็งมากเลยลองดู งานรีบของแท้จริงๆอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้ววะ มันมาแล้ว เราต้องหาหนังสือนะ ถ้าผมเปิดลิ้นชักมันน่าจะได้ยินเหมือน original ปะ ไหนดูรหัสดิ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อันนี้คือผมเปิดเสียงแล้วนะ คือไอ้ map เนี้ย คือมันเงียบมากครับ มันเงียบมากครับ เออ ขนาดเสียงเดิน Figure นี่คือแทบจะไม่ได้ยินเลยอะ <laughs> ไม่ได้ยิน เอาละไหนลองดูรหัสดิ โอ้โห แล้วรหัสบอกเป็นตัวหนังสือด้วยอะ ผมเองก็ไม่ค่อยชอบด้วยอะ คือตัวหนังสือผมค่อนข้างจำยากอะ ถ้าเกิดเป็นรูปอะไรพวกเนี้ย คือผมพอจะจำมันได้อยู่นะ แถมเราหยิบไม่ได้ด้วยนะ เอาอะ โอเค เราเจอรหัสอันแรกนะครับผม หมายเลขสาม หนังสือที่มันอยู่ตรงชั้นนี้เราก็หยิบไม่ได้ด้วย เหมือนเราต้องเดินไปมา แล้วก็มาดูอันเนี้ย โอเค อันนี้นะครับ คือสาม เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงเหมือน อะไรพ่นเนี่ย เหมือนเสียงพ่นไฟอ่ะ อันนี้คือสองใช่ไหม นี่ไงเจอละ โอเค ได้รหัสแล้วครับ ก็สามกับสองนะ <laughs> สามกับสอง ลูกพี่ใจเย็นครับ ลูกพี่ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย Figure ผมว่านะ Figure ใน map เนี้ย มันน่าจะเดินมั่ว เนี่ย มันน่าจะเดินมั่ว คือเราทำเสียงดังอะไรนี่คือมันแทบไม่ได้ยินเลย หรือมันไม่ได้ตามเสียงที่เราทำเลยนะ มันน่าจะเดินมั่วซะมากกว่า ต่อไปอันที่สาม นี่ไง เจอละ เก้าครับ สามสองเก้า ต่อไปอันที่สี่ อันที่สี่ เฮ้ย อย่ามานะลูกพี่ อย่ามา อย่ามา ไงเจอละ ก็เลขเจ็ดนะครับ สาม สอง เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย เชี่ย โอเค รหัสตอนนี้ก็ สามสองเก้าเจ็ด นะครับ อันสุดท้ายก็สตาร์ สามสองเก้าเจ็ด สามสองเก้าเจ็ด ห้า สามสองเก้าเจ็ดห้า รับทราบ สาม สอง เก้า เจ็ด ห้า enter เย่ ผ่านแล้ว เฮ้ย ผ่านมาไม่ได้ละ แล้วก็ได้แบชด้วย ตอนที่ผมเล่นนอกรอบผมเล่นถึงห้องนั้นน่ะ ก็ไม่ได้เล่นไปต่อ เออ อันนี้ก็ผ่านละ ไปกันต่อได้ ไฟกระพริบอีกแล้วว่ะ ซ่อนซ่อนซ่อน เฮ้ย ambush เหรอวะ นี่ไง ambush เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้รับ damage ว่ะ เนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันมีผีไฮด้วยไอ้ map เนี้ย เอ้า แล้วก็ตาย ผมตายได้ไงนี่แหละ อย่าบอกนะว่าผมโดนไอ้ผีไฮอ่ะ เอาละท่านผู้ชม ก็ผมผ่านห้องนั้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้แหละที่จะเจอ ambush โอเค ออก แล้วเราก็รอ เฮ้ย เข้าดิเพื่อน อือ เหมือนกับว่าตู้มันจะปิดเช้าอ่ะเนี่ย มันปิดเปิดไม่ทันอ่ะ เออ <laughs> เอาเข้าไป เอาเอาเอายังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเค รอดละ ผมมาเล่นแบบนี้แล้วผมรู้สึกไม่กลัวเลยอะ แล้วเมื่อกี้อะไรวะ ไอตัวเมื่อกี้ถ้าเป็น original นี่คือมันเป็นแบบแมงมุมนะ เป็นผีแมงมุม แต่อันนี้คือ อันนี้คือกลายเป็นเอ่อกลายเป็นมดอะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะกลาย เฮ้ยเอ้ย อ้าวแจ็ค โอ้โห ส่วนตัวนะ คือเวอร์ชัน original นี่คือผมแทบไม่ค่อยได้เจอแจ็คบ่อยเลยอะ โอเค ผมว่าผมน่าจะเจอซิกอีกรอบหนึ่ง นั่นไงว่าละ โอ้โห มาละพี่แก ก่อน เอ้ย ไป ไป อ๋อ เดี๋ยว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 ทางนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห งาน โอ้โห งานรีบจริง เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอ้โห เฮ้ย ผมว่ามันเกลียนละ มันเกลียนละเพื่อน มันเกลียนละ เฮ้ย ทางออก ทางออก ชิบหายละ โอเคท่านผู้ชม เรามาถึงห้องเดิมเลย นี่เลย มาถึงห้องเดิม อืม <laughs> พอเจอไอ้ซิกรอบสองนี่คือเหมือนมันจะแบบ เนี่ย โอ้โห คือแบบพวกสิ่งของต่างๆนี่คือมันเรียงมั่วไปหมดเลยอะ <laughs> เรียงมั่วไปหมดเลย ทางออกเพื่อน โอเค มันหลอกครับ แล้วเองก็จะตายอีกรอบ มาเลย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ครั้งนี้มันกระโดดได้ด้วย เฮ้ย โอ้โห ซิกรอบนี้โคตรฉลาดว่ะ เฮ้ย ผ่านได้ปะ เอา เออ แล้วก็ปิดประตู <laughs> โอ้โห เอาอีกละ เสียงแบบนี้คือ rush นะครับ <laughs> รอดว่ะ แล้วนี่มันปล่อยควันอะไรมาวะ <laughs> Smoke วี หากุญแจวะ เฮ้ย นี่ไงเจอกุญแจแล้ว yes yellow key เปิดเลยเพื่อน นี่เลย เปิด อือได้ละ โอ้โห นี่ผมจะเคลียร์เกมนี้ให้แบบเร็วที่สุดเลยเหรอวะ แล้วนี่อะไร ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำ ได้วิตามินมา ห้องน้ำ เอ๊ะ เดี๋ยว เกมปกติมันไม่มีห้องน้ำนี่ แล้วนี่มันมาได้ไงวะ อะไรอีกวะ อ๋อ ช่องแอร์ ช่องแอร์ เชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ไอตัวฮอ อ๋อ นี่ไง ฮอ เฮ้ย โอ้ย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 เจ็บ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 ลูกพี่ ลูกพี่ ผมเจ็บครับ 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 ไปเลย ไปเลย โก โอ้โห แล้วก็จมดินไป ได้แบชด้วย ผมว่านะ ไอ้ map เนี้ยคือมันน่าจะทำไม่ยากนะ แค่ลากพวกแบบ free model อะไรพวกเนี้ยมาแปะแปะแปะก็จบเรื่องละ เฮ้ย เรามาโหห้องอันสุดท้ายแล้ววะ เฮ้ย นี่เราจะปิดเกมนี้ได้แล้วเหรอวะ โอ้โห Figure มา Figure มา อื้อ มีการกระโดดเกาะด้วย อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า อย่านะ <laughs> ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โอเค แล้วมันก็ไปละ มาดูซิว่า puzzle ใน ในเอ่อแบบเนี้ยมันจะทำคล้ายๆกับตัว original หรือเปล่า มา เปิดประตูเลยครับ yes ไหนดูดิ ฮะ quick you have ฮะ to get หมายความว่าไงวะ เฮ้ย แล้ว Figure ก็เดินผ่านหน้าไป มันบอกว่าอะไรวะเนี่ย quick you only have a ten second to get the ต้องรอสิบวิเหรอวะ รอสิบวิ เอา เอา เอาเดี๋ยว อ๋อ คือเหมือน เอา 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันเกิดอะไรขึ้นอะ เอา to be continue เอาจบแล้วเหรอ <laughs> จบแล้ว เอาแล้วก็เตะ <laughs> พอจบแล้วแม่งก็เตะผมออกจากเกมอ่ะ คือถ้าให้เดานะ ผมว่ามันมันน่าจะประมาณแบบยังไงอ่ะ คือเราไปกดเปิดไอไอเอ่อแผนวงจรใช่ไหมไอแผงไฟฟ้านั่นอ่ะ คือเราไปเปิดมันอ่ะ คือพอเราเปิดเรียบร้อยใช่ไหม คือมันไม่ได้มี puzzle อะไรให้เราทำเลย คือเราเปิดปุ๊บคือไอสิบวินาทีคือเราน่าจะต้องรีบวิ่งไปตรงไอลิฟต์นะครับ คือถ้าเกิดมันครบสิบวิแล้วเนี่ย คาดว่าลิฟต์มันก็น่าจะลงแล้วนะ เออ คาดว่ามันก็น่าจะลงแล้วอะแต่ผมไปไม่ทันไง ผมก็เลยกระโดดไปพร้อมๆกับ Figure สุดท้ายคือผมก็ผ่านเฉยอะถือว่าคลิปเนี้ยผมสามารถเคลียร์เกมเนี้ยภายในคลิปเดียวจบได้นะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น map Door But Bad นะครับ ก็หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ